กินขนมถั่วกวนเผือกกวนที่ซื้อมาจากเซเว่นกันค่ะทุกคนนี่เราไปเห็นมานะคะ เราก็เลยซื้อมาหนึ่งกล่องทุกคนค่ะเขาจะเป็นรูปการ์ตูนแบบนี้ทุกคน นี่มีทั้งหมดสองสีนะคะ มาจ้ะมาเริ่มกินกันเลยทุกคน นี่ทุกคน อุ้ยเป็นแบบนี้ทุกคนการ์ตูนน่ารักมากเลย จะได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ มีชมพูกับสีม่วงอันนี้น่าจะเป็นเผือกอันนี้น่าจะเป็นถั่ว มาจ้ะทุกคนขอเริ่มที่ ถั่วก่อนทุกคนค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแป้งข้างในเป็นถั่วแบบนี้ทุกคน หอมหวานทุกคนค่ะอร่อย อืม หอมมากเลยทุกคนข้างในเป็นถั่วต่อมาจะเป็นเผือก ทุกคนการ์ตูนน่ารักมากเลย แป้งนุ่มเด้งมากทุกคนไส้ก็คือแบบอร่อยเลยเป็นเผือกหอมมาก รสชาติดี อร่อยทุกคนทั้งสองรสชาติเลย ถ้าใครอยากกินข้าวเซเว่นไปหาซื้อได้เลยนะทุกคนตอนนี้เขาแบบเป็นเทศกาลการ์ตูนอันนี้แหละไม่รู้ว่าชื่อการ์ตูนอะไรใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ ทุกคนค่ะไปหาซื้อมากินได้เลยจ้าถั่วกวนเผือกกวนในเซเว่นอร่อยมาก